สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องบ้านโหรอุษาสนันท์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปทำนายดวงให้กับชาวราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ชาวราศีมิถุนในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในเรื่องของการงานนะคะของชาวราศีมิถุนนะคะ การงานของคุณจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะ The Star ค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ หก ไม้เท้าค่ะ ไพ่ใบที่สามค่ะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ ไพ่ใบที่สี่ค่ะ แปดเหรียญค่ะ และไพ่ใบที่ห้านะคะ แปดไม้เท้าค่ะ การงานนะคะ ชาวราศีมิถุน จะบอกว่าการงานของคุณเนี่ย เด่นมากๆ แล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ หลายๆท่านที่เคย เขาเรียกว่าอะไรยังไงดีอะ เหมือนเราตรากตรำทำงานหนักนะคะ ตอนช่วงเวลานี้แหละค่ะ เดือนกันยายนเนี้ยจะเป็นช่วงที่ทุกคนยอมรับในความรู้ความสามารถที่ตัวคุณมีนะคะ การงานของคุณโดดเด่นนะคะ เรียกได้ว่าถูกใจทั้งเพื่อนร่วมงาน ถูกใจทั้งผู้บังคับบัญชาหรือว่าเจ้านาย เจ้านายรัก เจ้านายรู้สึกเห็นผลงานของคุณนะคะ เขาเรียกว่าผลงานของคุณเนี่ยเข้าตากรรมการ มีโอกาสนะคะที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ พอเมื่อโอกาสดีๆมันเข้ามาก็มีบ้างนะคะ ที่แบบว่า ความสามารถของคุณที่มันโดดเด่นเนี่ยอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ย มีศัตรู ขึ้นมาได้เหมือนกันค่ะ มีการ เตะขัดขัดขากันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังแต่ตัวคุณเองอะค่ะ ไม่ได้มีความรู้สึกสนใจอยู่แล้วคุณอะมุ่งมั่นที่จะทำงานของคุณแบบเต็มที่เต็มกำลังเลยนะคะ บางท่านอาจจะมีโอกาสนะคะ ได้แบบว่าไปศึกษาดูงานยังต่างประเทศ มีโอกาสได้เดินทางนะคะ ที่จะไป อ่า เป็นตัวแทนไปดูงานยังต่างประเทศ หรืออาจจะต้องไปทำงานต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีโอกาสเดินทางที่จะไปดูงานนั่นเองค่ะ อ่า การงานถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ปัญหาไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ แบบปกติมากๆเลยสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ ผลงานเข้าตามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเงินกันบ้างดีกว่านะคะ แล้วการเงินของชาวราศีมิถุนนะคะ จะเป็นอย่างไรในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ สองดาบค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ หกดาบค่ะ ไพ่ใบที่สามค่ะ เก้าถ้วยค่ะ ไพ่ใบที่สี่ค่ะ The Tower ค่ะ และใบที่ห้านะคะ เจ็ดเหรียญค่ะ ชาวราศีมิถุนนะคะ การเงินของชาวราศีมิถุน ค่อนข้างที่จะ อ่า เป็นในทิศทางที่ ดีกว่าเดิม ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าดีกว่าเดิม เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ชาวราศีมิถุนเนี่ย การเงินเนี่ยคือมันมองไม่เห็นหนทาง มองไม่ค่อยเห็นหนทางออก คือคุณรับมาแล้วคุณก็จ่ายออกไปแบบว่า คือมันเหมือนเป็นแค่ลักษณะผ่าน คือมันไม่มีแนวโน้มที่จะเติบโตหรือจะทำอะไรให้มันแบบว่ามีมากขึ้นกว่าเดิม เป็นการ เป็นการเข้ามาแล้วก็ใช้จ่ายตามปกติวิถีนะคะ แต่เดือนนี้นะคะ ต้องบอกชาวมิถุนไว้แบบนี้ว่า สิ่งที่คุณรู้สึกว่าเออมัน มัน มันก็เหมือนเดิมปกติ มันก็ดีเหมือนเดิม มีเข้ามีจ่ายเป็นเรื่องปกติไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เดือนนี้นะคะ ต้องขอเตือนชาวราศีมิถุนไว้นิดนึงอะนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ มีโอกาสเสียหายในเรื่องของการเงิน อาจจะมีในเรื่องของถูกโกง อ่า หรือไม่ก็อาจจะเป็นการใช้เงินที่แบบว่าตัวคุณเองไม่คาดคิดหรือว่าไม่ได้เตรียมรับมือที่จะ เอ่อ ต้องเสียเงินอันนี้ไป อาจจะเป็นที่ว่าอาจจะต้องแบบว่าอยู่ดีๆก็จะเป็นในเรื่องของรายจ่ายที่มันฉุกเฉิน อยู่ดีๆต้อง ต้องแบบว่า เอ่อ ซ่อมรถ หรืออาจจะต้องซ่อมบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะ ต้องระมัดระวังให้ดีหรือไม่ก็เงินหายตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะมันจะเป็นในเรื่องของการเงินที่ ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนั่นเองที่ตัวคุณอะไม่ทันได้ตั้งตัว ต้องระมัดระวังไว้นะคะ ในเรื่องของการเงิน อ่า รายรับที่จะมีเข้ามาก็ไม่มีเพิ่ม มีแต่รายจ่ายที่เดือนกันยายนเนี้ยจะเป็นลักษณะของรายจ่ายที่มีมากขึ้นกว่าเดิม กว่าที่คุณเคย ใช้จ่ายในแต่ละเดือนปกติอ่ะมันจะไม่ใช่เดือนนี้จะมีการใช้จ่ายที่มันโอเวอร์มากกว่าเดิมแต่เงินรายได้หรือรายรับเข้ามาเนี่ยเท่าเดิมนั่นเองนะคะอันนี้ต้องขอเตือนแล้วก็ระมัดระวังไว้นะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะแล้วความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกนะคะ The Chariot ค่ะไพ่ใบที่สองค่ะ The Fool ค่ะไพ่ใบที่สามค่ะ The Hierophant ค่ะไพ่ใบที่สี่ค่ะ Knight of Cups ค่ะและไพ่ใบที่ห้าค่ะ Page of Wands ค่ะชาวราศีมิถุนนะคะคนโสดก่อนเลยแล้วกันนะคะคนโสดนะคะในช่วงเวลานี้คุณกำลังรู้สึกแฮปปี้กับชีวิตโสดๆของคุณเนาะดูคุณแบบมีความสุขมากแล้วก็รู้สึก enjoy ไม่ได้รู้สึกแบบว่าต้องการหรือว่าอยากมีใครนะคะมีคนเข้ามาเหมือนกันนะคะมีคนแบบว่าให้ความสนใจในตัวคุณหรือว่าอยากที่จะเข้ามาจีบคุณเข้ามาแบบว่าทำความรู้จักกับคุณอะแต่คุณแบบอยู่ในช่วงเวลาที่เดือนนี้ดูเหมือนคุณจะไม่ได้สนใจหรือว่าได้แบบไปโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของการมีคู่หรือว่ามีมีความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะของคนรักอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้สึก enjoy แล้วก็ happy กับการที่แบบได้อยู่กับเพื่อนเยอะๆได้สนุกกับการใช้ชีวิตโสดๆของคุณนั่นเองค่ะสำหรับคนโสดนะและแต่สำหรับคนมีคู่นะคะคนมีคู่ชาวราศีมิถุนเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าช่วงเวลานี้นะคะตัวคุณเองอาจจะต้องแบบมีการเดินทางที่ต้องห่างไกลจากคู่ของคุณคนรักของคุณนะคะแต่โดยรวมนะคะต้องบอกแบบนี้ว่าชาวราศีมิถุนที่มีคู่อยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรนะคะคนรักของคุณนะคะยังคงซื่อสัตย์แล้วก็ภักดีกับคุณมากๆนะคะความรักไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากมายนะคะแต่ก็มีความมั่นคงมากๆเลยสำหรับคนมีคู่ชาวราศีมิถุนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของไพ่ Oracle กันบ้างนะคะแล้ว Oracle นะคะอยากจะบอกหรืออยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวราศีมิถุนในเดือนกันยายนนี้นะคะไพ่ใบแรกนะคะไพ่เบอร์สี่สิบค่ะไพ่ใบที่สองค่ะเบอร์สิบห้าค่ะ ไพ่ใบที่สามค่ะ เบอร์สามสิบแปดค่ะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ ตัวคุณเองอาจจะต้องแบบว่ามีการเดินทางบ่อยๆนะคะ สำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ สิ่งหนึ่งเลยก็คือ อ่า จะขอเตือนในเรื่องของการเช็คในเรื่องของการเดินทางให้ดีๆ ให้รอบคอบนั่นเองค่ะ เพราะว่าอาจจะมีในเรื่องของอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยต้องรู้สึกแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไร มันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของการเดินทางได้ง่าย ต้องขอเตือนแล้วก็ระมัดระวังให้ดีๆสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ ที่จะต้องเดินทางบ่อยๆช่วงเวลานี้นะคะ ต้องตรวจเช็คในเรื่องของยานพาหนะหรือว่าเส้นทางในการเดินทางของคุณให้ดีๆนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ อาจจะมีความเสียหายในเรื่องของยานพาหนะได้ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ และทั้งหมดนะคะ ก็เป็นคำทำนายประจำเดือนกันยายนนะคะ ของชาวราศีมิถุน ทั้งในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ขอให้ชาวราศีมิถุนทุกท่านนะคะ โชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ ในทุกๆวัน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันมาถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ้านโหรอุษาสนันท์ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ